ค้นพบวิธีช่วยให้เบ่งคลอดง่าย ไม่เจ็บท้องนาน แค่ดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนนะคะ สำหรับแม่ท้องที่ใกล้คลอดเร็วๆนี้ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ วิธีคลอดที่จะช่วยให้เบ่งคลอดได้ง่าย เทคนิคการหายใจ วิธีการเบ่งลูก แม่ท้องต้องทำยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ วิธีการหายใจขณะคลอดลดความเจ็บปวด หากคุณแม่สามารถหายใจด้วยวิธีที่ถูกต้อง จะช่วยลดความเจ็บปวดขณะคลอด และยังช่วยให้คลอดง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ มาฝึกวิธีการหายใจตอนคลอดในแต่ละระยะตามนี้กันเลยค่ะ ระยะที่ 1 ปากมดลูกเปิด 3 เซนติเมตร ให้คุณแม่หายใจเข้าทางจมูกหรือปากอย่างช้าๆ และลึก ให้เต็มทรวงอก นับ 1 2 3 4 แล้วค่อยๆผ่อนหายใจออกทางปากช้าๆ โดยเมื่อมดลูกเกร็งตัว ให้หายใจเข้าลึกๆช้าๆ และพอมดลูกคลายตัว ให้หายใจออกช้าๆ ซึ่งจะประมาณ 6-9 ครั้งต่อนาทีค่ะ ระยะที่ 2 ปากมดลูกเปิด 3-7 เซนติเมตร ในระยะนี้มดลูกจะเปิดตัวน้อยไปจนถึงเจ็บมากที่สุดค่ะ ซึ่งการหายใจเช่นเดียวกันกับแบบแรก โดยการหายใจเข้าทางจมูกและออกทางปากช้าๆ แต่ความถี่ในการหายใจจะมากขึ้น ซึ่งจะอยู่ที่ 24-32 ครั้งต่อนาที และเมื่อมดลูกคลายตัวที่สุด จึงค่อยลดความถี่หายใจให้ช้าลงค่ะ ระยะที่ 3 ปากมดลูกเปิด 7-9 เซนติเมตร ระยะนี้มดลูกเปิดเต็มที่ใกล้คลอด จึงทำให้ความเจ็บปวดมากที่สุด จึงไม่สามารถใช้การหายใจแบบเดิมได้ค่ะ ให้เริ่มหายใจเข้าและออกช้าๆ ลึกๆ 1-2 ครั้งก่อนเพื่อล้างปอด จากนั้นเริ่มหายใจตื้นๆเร็วๆ 3-4 ครั้ง และต่อด้วยหายใจออกยาวๆ 1 ครั้ง ทำแบบนี้ซ้ำๆประมาณ 24-32 ครั้งต่อนาที จนกว่าจะคลอดค่ะ ระยะที่ 4 ช่วงเบ่งคลอด ในช่วงคลอดให้คุณแม่หายใจเข้าทางจมูกและออกทางปาก 5 ครั้ง และครั้งสุดท้ายให้เป่าออกทางปากค่ะ ทำแบบนี้ซ้ำๆจนกว่าอาการปวดจะลดลง และในช่วงเบ่งคลอดให้หายใจเข้าเต็มปอด จากนั้นกลั้นจมูกและปิดปาก และเบ่งคลอดให้เต็มที่ออกแรงไปยังช่องคลอด จากนั้นกลับมาหายใจแบบเดิม ทำแบบนี้ไปซ้ำๆจนกว่าลูกจะคลอดอย่างสมบูรณ์ค่ะ ท่าคลอดที่ดีช่วยให้คลอดง่าย สำหรับท่าคลอดนั้นมีอยู่ด้วยกันอยู่หลายท่า ขึ้นอยู่กับสรีระของคุณแม่ รวมถึงอาการที่เกิดขึ้นระหว่างทำคลอดค่ะ ซึ่งท่าคลอดที่นิยมใช้กันส่วนมาก และช่วยให้คลอดง่าย ได้แก่ ท่าคลานคุกเข่า ท่านั่งยอง และท่านอนหงายเท้าพาดบนขาหยั่งค่ะ การคลอดธรรมชาติแม้จะทำให้คุณแม่หลายคนเป็นกังวล เรื่องความเจ็บปวด กลัวทำผิดพลาด เพียงคุณแม่ศึกษาวิธีการหายใจ และท่าคลอดที่เหมาะสม พร้อมทานอาหารที่ช่วยเพิ่มพลังเบ่งคลอดให้เต็มที่ เท่านี้ก็หายห่วงได้เลยค่ะ แม่เฝ้ารอเจอหน้าลูกในทุกวินาทีที่อุ้มท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย